แฟนพร้อมในยามเย็น
หมดมูนี้เด้
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มาหับพระเอกนางเอก ลูกชายลูกสาวข่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เมียว่าสังเกตชุดว่า
เออ วู้คืดกะคักเนาะ
สีแดง
โอ้ วันตรุษจีนเฮ้ยใส่
เออ มันเป็นชุดมันน่ะสาภรรยาจัดให้พี่น้อง
เออภรรยาจัดให้ป้าโทษโคนพี่น้อง
ก็เลยต้องใส่ เออ เพิ่นแต่งให้ผมพี่น้อง
อืม
มันเป็นชุดมันไหนมันเป็นชุดมัน
ผมเออ เออ
ว่าสุดมันบ่
หมายว่าเจ้าสิบ่อยากข่อยอายคนนี่แม่มันจังเท่มันว่า
โอ้ ยคักเออจังซี่
เกือบรุดเร็ว
โอนมาหน้าหน่อยสบายดีมาหน้าหน่อยโอน
ดีจ้าเร็วลูก
โอ้ยปีหน้ามันได้ด้วย
เห็นว่ายายนะเห็นยายเรียก
ได้ยินไหมฮะ
อืมตุ๊กตา
คืองามคือสวยแถร้านคนนี้บ่เบิ่งผู้
เออช่วยทุกวันนะมานาน่ะ
อืมเอ
สวัสดี้จ้าก่อนเร็ว
ยเหิน
มานาแฟชั่นนะคะ
สวยมาก
โอ้เฮียเฮียเริ่มออกก็ได้น่ะเนาะ
อ่า อ่าง
เฮียหัว
เสือขนยาวสองตัวได้ดิใส่
ตุ๊กตา
อืม
อีกตัวหนึ่งข้างใน
เออต้องใส่ให้หนาวแหละมันหนาว
ไปโดมคำบ่ ไปบ่
ไปลงค่ำใส่นอก
อากาศหนาว
เอาสุมเจ้าสุมเจ้าอยากไปโดมคำไปบ่
เอาพี่น้องนี่แหละมาหับหลานหับลูก
ไปไปดอกเมื่อเฮือนตอนแรก
นี่ก็พากันมาอันร้านอาหารเด้อพี่น้องร้านอาหาร โดบคำสั่นแต่ว่าป้ายเขามานะเขาสิเขียนใส่ว่า โรงแรมโดบคำนี่แหละบรรยากาศ เขามา โอ้ย เอาเผ็ดแซลมอนสะอุ่นอยู่พุ่น ลงไปทางพุ่นแหละ นางอุ่นพามาบอกมันก็เคยมาจากเถื่อดอกเพิ่นพามาก็เลยอยากมามาเห็นมาเบิ่ง เข้าไปน้ำกัดพี่น้อง
บอกไม่ได้
เอ้ยมานั่งอันนี้พี่น้อง
ผักเนาะ
ผักอะไรเย็นสบายเฮ้ยเย็นผักว้าตัวบ่เคยขี่อูฐยักเถื่อพันจะเกิดมา
อืม ขึ้นน่ะ
โอ้ตัว
ว้าจ้ะ
แม่
เวอร์ขนาด
ถึกเลขมาตักชาไปที
เออ คัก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 ได้มาเห็นพี่น้องนี่แหละสิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นสิ่งบ่เคยมาก็ได้มาเนาะคนเฮา
เออ
ไปไปไป
เอาไป
อืม
เอาอย่างไป
มาพี่น้องมานำกัน ไปอุ่นไปพามาโอ้คักดีเนาะ
ยังบ่เคยมาเถื่อบ่
ว้าบ่เคยมาเถื่อ
อีแม่บ่เคยมา
บ่ได้หาอะไร
มื้อนี้คนบ่หลาย
เอาวันอาทิตย์ก็บ่ทันมา
มาพี่มาพี่มาพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาสิบ่ใส่
ของส่วนตัวมันก็ย่อมแรง <laughs> น้ำครับ
เอามาพี่มาพี่
เป็นอย่างของส่วนตัวเป็นอย่าง
บ่บ่บ่มันบ่คักคือแบบนี้
มันบังเอิญอะไรบรรยากาศเนาะ
เอาใกล้ๆครัวนี่รถบ่
ตัว
อ๋อควร
เออครัวเขาอยู่นี่
นี่ค่ะมีอะไรได้ขอ
ตัวไหน
นี่
นี่บอก
เอาแม่นเขาจองแล้วบ่เขาจองแล้ว
จองแล้วมี
อันไหนพวกจองอะไรอันพวกนี้ว่า
จาน
แต่ว่ามันใกล้มันอยู่ใกล้
เออเข้าไป
โอ้ยเพลงกับบไดยินดอกมาไกลๆนี่
โอ้มันมันบ่ค่อยได้ยินอะไรหรอก
เออมันไกล เออเออเอาตัวนี้แหละมี
ตัวเนี้ย
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
คอกนี่ ปลอดภัยนะ
มันมีคอก
เอาเขากับบไดมีตะข่ายนะเขาก็อยากมีตะข่ายเลย
เอามามาพี่สัน
โอ้ไม่ไม่ไม่
เออต้องมี
พระพุทธ
เอา
ตะข่ายแล้วแหละ
อันนี้จะได้ว่ามีตะไคร้นี่ก็ได้เนาะโอ้ของก็เลยถอดรองเท้าแล้วพี่น้องเลยใส่ไม้ก่อน
อืม เอาตะข่ายอยากเล่นต้องไปนั่ง
<laughs> เออตะไคร้ระวังลูกมันไปซัดลาวลงหันเด้อ
ว้ายค่ะค่ะค่ะ
อ้าวอย่าเกลือปลากะเกลือ
เออ
อ่านี่เด็ดปลาตัว
ปลานั่นเนี่ยเขาเอิ้นปลาให้ก่อคันกาหน้าสิงูจักไหมแต่ก็ลืมซื้อ
โอ้ย ใช้ใช้อยู่ใช้คนไทยอันนะหัวอาหาร
ตัวใหญ่
เออ สั่งเอาน้ำเด็กเสิร์ฟเดี๋ยวเด็กเสิร์ฟเข้ามา
เออเออนี่มาหน้าได้บังป่าใครแหน่เว้ย
อืม
ปลาลูก
อืม
ลงไปหันได้เลย
เออลงไปนั่ง
นั่นเอา
บ่ทอดก็ได้ม้วนม้วนบ่ทอดให้ก็ได้
นี่
เออ
นี่แหละ
เราต้องถอน
ขอหัวอาหารแหน่ละ
เนี่ย
ได้บ่นี่ลงนางได้บ่
ถุงจะได้มา
เนี่ย
คอบ่ได้ซื้อแม่
ที่แม่มอนก็ได้
เออซื้อนั่นแล้ว พูดอยู่เอามา
แม่มอนดึงอันนี้ผมเนี่ย
ฮะ
อ้วนแล้วคอยคอยเห็นออกมาได้
มันบ่ขาดบ่นี่
โอเคครับ
บ่มันหับน้ำหนักได้ตั้งเท่าไรกิโล
ถุงจะได้หัวอาหารนะ
เอ้ยเอ้ยไม่ยกไม่ยก
สองสิบพัน
ถุงสิบพัน
ได้แล้วปะ ได้แล้วปะล่ะ
บ่ลงบินไว้
กกคิดพร้อมกันก็ได้ยี่ด่ะ
เออ เออคิดพร้อมกันเสร็จแล้ว
ปลา
เอาจะถุง
นี่ไงไง
เอาสองเอาสอง
ฟ้าแม่เจ้ามั่นใจมันมันบ่ขาดเนาะ
บอกค่ะอ้ามันได้แม่จะแผลผักเลยมานะ
ผมมันถือน้ำบ่ได้น่ะว่าถือเนาะ
บ่ถือบ่ถือ
มาเออมันวิอยู่มันสูงอยู่
เออเขาจะว่างแบบไว้เรียบร้อยนะเว้ย
เอาสั่งนะแม่อาหารนี่
เอาสั่งแล้วอยากกินยังก็สั่งมานี่มานี่
นั่งรถเจ้า นั่งเลย
เอาต้มยำทะเล
สั่งเลยด้วย
อันยำนี่บ่ใส่หัวชิงไข่เด้อ
ผมก็เป็นสั่งสั่ง
เขาบอกเขาเคยมาสั่งเธอหนึ่งเขาใส่หัวชิงไข่เด้อมน
ยำ ยำบ่
ยำทะเลนะ
โอ้งามบ่เนาะ
มานี่มานี่สิสั่งมา
เขาใส่หัวชิงไข่แล้วมันบ่แซ่บ
โอ้ตัวนึงมันถึกๆเลยเนี่ยแม่
เฮ้ ยงามบริษัทมาเลย
ป่าเด้อ ตั้งแต่ป่าเนี่ย
เอาข้าวผัดเด้อ
ตั้งแต่ป่ากับอลังการนะพี่น้องเลย
ชูเสือกกันดิขาดตุ่มลงจากจังหวัด
ตายละเฮานี่
ก็ยังว่า
จบเลยทั้งแม่ทั้งลูก
เออ แต่ว่ามันเป็นอะไรอย่าง
<laughs>
ปลา มานั่งแม่ถอดให้ดีกว่า
จบเลยทั้งแม่ทั้งลูก
เพิ่นมีกำหนดว่าบ่ให้เกินจะคนนั่นแหละ
เอายังอีกสั่งยังอีกอันนี้ไหม
เอาข้าวพันอย่าง
ข้าวผัดรวม
รวมมันเป็นหมูบ่เรือเป็นทะเล
เอาทะเล
เอาอันจะ อีหลาแนะนำมวยในเมนูได้แซ่บนั่นล่ะขายดีนะ
เอานี่ บ่บ่บ่ทอดดอกอันนี้มันหนาวลูก
แล้วแต่ท่านมักแล้วแล้ว
เอาแม่ถอดเสื้อนี่
ต้มยำเอาต้มยำทะเลบ่
ต้มยำทะเลบ่แม่
ต้มยำปลา
จ้าจ้า
ต้องให้น้องแนะนำเด้เฮาบ่รู้จัก
บ่ บ่เอาปลาบ่เอานะทะเลนะ
ต้มยำเสน่ห์คนสวย
ต้มยำปลาต้มยำปลา
ฮะ
มีปลาอย่างนี้
ว้ายมีหลายปลาอยู่ได้นะหันกับปลานิลก็มีได้ปลาอิหยังปลาน้ำคลองปลาน้ำแข็งปลาอิ
ปลาแทบปลานิ่นนะ
ปลากระพงมีบ่เออ
หยัง
มี
เอาปลากระพง
เออ
เอาต้มยำปลากระพง
เออต้มยำปลา
แม่น
อืม
กระพง
เอาหัวมันซ้ำจังถึก
เออเขาต้อง
ฮะ
เอาโตมไม่สมัคร
อ่าผู้ใดไปเอาโฟมนั้นลงลงน้ำเพิ่นนั่นน่ะ ในบ่งาม
นี่เด้เด้เด้นี่มาอ่านเมนูนี่ พี่น้องเอาตำอยู่บ่
แล้วทำนั่นแหละ
ตำเอาอยู่บ่
พอแล้วอย่าทำค่ะ
อืมเอาพอดีงาม
บ่อยากคนเจ็บท้องอยู่ตอน
ต่างมานั่งเล่นซื่อล่ะผู้ชายก็สั่งประมาณนี้เนาะ
บ่เอานะแบบ พอแล้ว
เครื่องดื่ม
จักอย่างเถอะล่ะ
ข้าวผัดกับต้มยำน่ะ
มีแต่ต้มยำปลากระพงแล้วก็ยำรวมทะเลแล้วก็ข้าวผัด
แล้วก็ยำแล้วก็ยำ ยำรวมทะเล
พอแล้ว
รวม
บ่ใส่ตะไคร้เด้อบ่ใส่ตะไคร้บ่ใส่อันนั้น
สามอย่างก็พอแล้ว
ใส่แต่อันอิหยังก็เอิ้นผักตังสายอะนะบ่บ่ต้องใส่ผักหอมป้อมเด้อยำนะ อืมนั่นแหละโอเคเอาสำนั้นแหละ
เขียนไว้เด้อเจ้าสิลืม
เครื่องดื่มเดี๋ยว
แล้วเขียนไว้
เครื่องดื่มก็เอาน้ำเปล่า
ผู้สาว
กับแป๊บซี่
บ่เป๊ปซี่บ่กิน
กินยัง
พอเอาน้ำเอาน้ำส้มดีก่อนแม่กินน้ำส้มแบบสี่โคกแม่บ่กิน
เออ แม่เราเป๊ปส้ม
เออมันเป็นอารมณ์แห้ง
เออเออเออเอา
เบียร์ก็
น้ำส้มกับน้ำเปล่า
ไม่ได้กินเด้อส้มนี่
น้ำส้มบ่
น้ำส้มบ่มีน้ำเขียวเลยมีบังเขียวบ่มีเออเอาแต่น้ำเปล่าอะไร
บ่น้ำก้อนบ่
เอามาแล้วน้ำก่อน คนงามนี่ก็ได้
บ่ความหมายเพิ่นก็สิว่ามันหนาวล่ะสิพากันเอาบ่นะเออ
หึ
บ้านเนี่ยก็คนเจเฮ็ดอ่างเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยพี่ใส่เงินหลาย
โอ้หลายล้าน
โอ้
ป้าพ่อใหญ่นี่
เออ เริ่มต้นจากเฮ็ดบอก่อนเลยเนาะแม่เนาะ
ซับ
อย่าลืมหัวอาหารมาให้แม่ด้วยลูก
เฮ้ยอย่าอยู่ มายันค่ะ
โอ้ยคักคือกัน
เอาหัวอาหารมาให้ก่อนนะจะเกลือปลา
อันบ่าวเพชรบ่ค่อยเห็นลูกหลานเห็นอยู่เอาว่า
แม่
อ้าหมูปลาสวย
อย่าขึ้นไปเด้อ
เอ้ขึ้นไปเด้ออย่าขึ้นเอาไปได้ลูกหลาน
มาก ปลาสวยมาก มันเกิดเห็นเนี่ยมันปลาเพลิงปลาเออไปหาเบิ่งปลาเกลือบ่
โอ้เพิ่นสั่ง
กูไปนี่ฮะ
ดูปลาไปดูปลา
มึงก็ย่านตกอยู่บ่ฮะ
กูย่านหนาว
ยันเปียกนี่แหละ
ย่านเปียกแล้วมันหนาว
อืมเปลี่ยนเครื่องใช้บะ
มึงย่านยังพอดีมึงลงไป
เครื่องเอามาอยู่เสื้อเสื้อผ้าเอามาอยู่
ถ้ามึงตกลงไปนี่ป้าหุ่มมึงก็คักหมดเลย
เอออีดีเดี๋ยวมันอาจจะมัน มันขึ้นมาเป็นนี่ยังมันจะมาตอบเนาะ
ปลา
พอดีมันหุ่มกินมึงเลย
ปลาน่ะจักสิจักล้านจักแสนแล้วเขาซื้อมาปล่อย
ตั้งแต่ปลาเนี่ยก็หลายแสนบาทกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งว่า
เอ้า
โตนึงมันโตเท่าไหร่กันวะ
เต็ม โอ้มีหมดทุกหม่องอยู่
โตสองสามพันบาทพุ่นละ
เออ
เต็มหมดคุณน้อง
แม่นยัง ปลายังโตสองสามพัน
ว้าวเอานะ ป้านี่แหละ
โอ้ย เขาซื้อแต่น้อยๆมาเลี้ยง
แม่นบอก
น้อยๆนี่มันตัวละสองสามพันครับตัวรุ่นนี้เนี่ยเป็นหมื่น
บ่ฮอดปลาครับบ่ฮอด
แม่นบ่
บ่แม่นปลาอัน
ตกได้ดังมานะ
จาก
บ่แม่นปลาอันหลังกูดเนาะ
แม่น
อันปลาหลังโนกขึ้นไปน่ะตัวละเป็นหมื่น
ก็สิเขา
โหด
ป้าสวยงามได้นี่
งามก็งามแต่แต่
บุกล้ากินมันดอกเนาะมันงาม
เฮ้ยขอยบ่กล้ากินเด้อไปแต่แพงเถอะ
<laughs>
เออ ตัวขาวตัวขาวตัวเหลือง
เป็นตะเพ
แม่
งามหมด
แต่ว่าคำเป็นเนื้อมันผมก็จะมาเสียบคือปลาธรรมดา
โบแซบดอกค่อยว่า
บ่บ่บ่ปลาเลี้ยงหัวอาหารแซ่บดอก
แม่นบ่
มันบ่กินดอกคนก็กินบ่ลง
อืม
ปลาสวยงาม
คือกัน
มันงามเนาะตัวนี้นะมนต์ดำๆออกทองๆมน
ไปสิอยากมัน
งามผู้โตอ้น
อืมงามหมดงามหมดกูโตนะ
สีส้ม
ฮะนั่นน่ะ
สั่งกับข้าวไปจักอย่างเลยฮะ
ลายดำๆนี่
สี่อย่างเลย
สี่อย่างหรือสามอย่างไปไปเขากินหมดเลยอาโก
เฮ้ย โอ้น้ำมนต์เขาก็บอกเจ้าอยู่
อ่าบักมาขาย
อืมมาเบิ่งพี่น้องพูด
สามสิมันสิมันจะหุ้มบาดนี่
อ่าเจ้าสำสิหุ่ม ป้า
เบิดบาทเดียว
มานาน้อยนี่
ขอกบาทเดียวเลย วานที่ละนั่นเพื่อยั่วมันมาหรือวะลูก
เออหยวมันมา
เออ
เดี๋ยวมัน
อ้าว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 
เออหยวมันแล้วนั่นแหละ
เออยั่วมาแนวนี้
มันจะไปเอาลำไยแล้วบัดนี้
กำเอานี่เอา
อ๋อตู่มันในน้อยนี่ตู่ใหญ่พร้อมเลย
เอา เออกำบานเออนี่
เออใหญ่เลยเลยคนเลย ครับปลาแซลมอนเลย
ไม่ เอาอะไร
เอาเนาะ
เอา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 
เอาให้ร้านแน่
รุ่นเดียวกับปลาแซลมอนเลยเด้
กำเออ นี่นี่อ่าตัวนี้นี่นี่
แม่นสบ
เออ
เออนี่นะนี่ตีนนะ เบิ่งเบิ่งมาแน่เบิ่งดูฮะเบิ่งดูฮะไป
โอ้ยพวกนี้ เอาแหวานลงเนี่ยติดหมด
ฮึบ
เอามือจับเอาก็ได้
มันคุ้นแล้ว ยังว่าอันเจ้าของอันร้านเขานี่บ่ต้องเกลือเลยนะมีแต่แค่เกลือให้
ฮึบ อ่า เออเบิ่งดูกับพี่น้องบ่คนสะออนมานะปลานะ
ไปเสียเงินในนี่มน
เออฟ้าชอบ
ปลาก็แค่คือ
แค่เกลือให้แล้วก็อิ่มเลย
ซื้อหัวอาหารมาก็ขายต่อเนาะ
เออ
เอา
โอ้ย
กับเพิ่นเป็นคนลงทุนป่าให้เราเด้
เอาอีแม่ไปก่อนเด้อ
แม่น
ให้เบิ่งเนาะ
เขาก็เขาก็เสียบทุกความ
ได้ชมว่าสิซะ
ความความต้องกา
ความงาม
บ่บ่
ป้าลูกมันนะเฮ้มันขึ้นมาหุ่มเจ้าเนี่ย
อื
พี่น้องคนนะ
ม
ป้ามาดูสิ มาดูสิคะลูก
โอ้โห โอ้ยสะออนสะออนพี่น้อง ขักอะไร
ป้า อยากได้ไปเลี้ยงจะขาโตนะ
อ้า คือขักเด้โอ้ยจับได้บ่ล่ะ อะโก้ยลูกก็ได้อะโก้ยลูกก็ได้
อีแม่ อีแม่ดีใจ
ลูกก็ได้บายก็ได้ อะโก้
เขาให้บายบ่ละแม่
ย ขักอะไร
มันใบได้มันบ่ตอดมือทีแม่
บ่ บายก็ได้มันบ่ได้ให้
ป้าเต็มเลยมามาหุ่มพี่เลยมนบัดนี่
มันหู้อะไร
ป้ามาเต็มอยู่พี่เลยแม่บัดนี่
มันเลยทางคุณมาพี่เบิดทางคุณ
แล้วไปโยนของ
ว้าเท่าขักอะไร งาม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 เลย
แม่ระวังถุงอะไรเนี่ยอย่ามา อย่าตีมือเด้อมันจะไปโยนเงี้ยงเพิ่นหน้าที่ใด
อ่าพี่น้องป้องไปมึงนึกว่า บ่ได้เอาผัวมานำได้หนีผัวได้พี่น้องมันหนี
ผัวมาเที่ยวอ่ะ
หนีผัวมาเที่ยว
นี่ผัวมาเที่ยว
จ้า
มันเพิ่นไม่เห็นป่ามันก็ย้อนซ่อนเนาะกะเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยขักอะไรป้าแต่
บ่เพิ่งเคยมาแล้ว
ตาเมฆมาเห็นแต่ละขักเนาะ
เออจืดเลยแหละโดดเลย
แล้วมันจืดเลยตาเมฆนะ
โดดลงน้ำเลย
โดดเลย
เออ
ตวมเลยโดดเอาปลาเลยแม่ ต้องดึงไว้
ขักอะไร
ต้องดึงไว้รถมันยังเนาะ เอาไปแล้วคลิปนี้กะเพราะว่าเพลงดังเนาะ
อืม
อำลาพาจากไปเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแม่หมอนลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย